ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์
เอาละครับผมกลับมาฟันธงกันต่อนะครับผม
เปิดศึกในวันนี้
ราศีใดในช่วงนี้ได้โบนัสก้อนโต
ตอบว่า
ราศีเมษเน็กทำไมต้องเมษ
เดี๋ยวเรื่องความรักเราก็จะเอาเรื่องโบนัสเราก็จะเอาเหรอ
อยากได้ทุกอย่างครับแล้วก็ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้ ทางฝ่ายจัดหรือว่าทางนายทุนเขาบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมี โบนัสให้ มันก็เลยค่อนข้างที่ตรงมากครับ
อาจจะได้
ครับผมอาจจะได้ครับ
เจี๊ยบ
อะไรหรอ
อะไรอ่ะใคร
ดูลูกโป่ง
เกียงต้องหยุดที่จะชอบฉันได้แล้วนะ
นี่
เธอทำไปเป็นเหมือนกับว่าจะมองลูกโป่งแต่ความจริงอ่ะเธอพยายามจะส่งสายตาเพื่อจะบอกว่า ผมรักคุณคือว่าพระเอกหลายคนพูดอย่างนี้หลายคนแล้ว
พูดกับน้องก็ดึงแมสขึ้นหน่อย
ได้เลยครับ ก็ออกมา
พี่เกียงจ้ะเกียงตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร ตอบตัวเองอ่ะ
มันดูดีฮะ
มัน
อยากได้
เราอยากได้
มันจะได้มาจากไหนงานหรือใครให้หรือพ่อแม่
ยังไม่รู้อ่ะ
อ๋อโอเค เข้าใจ
แต่มันก็อาจจะมาไง
อ๋อใช่
เพราะถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้
พ่อหมอ
ครับผม
พ่อหมอชาวตอบว่าราศี
ที่จะนะครับได้รับโบนัสก้อนโตนะ
ราศีมิถุน
มิถุนนะ
ทำไมต้องมิถุน
น้องปิงปองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี4ราศีผมคร่าวๆแล้วกัน
มีอะไรบ้าง
มีที่คิดไว้เนี่ยมีกุมมีมีนแล้วก็มีมิถุนแล้วก็กรกฎนะครับแต่ว่ามิถุนเนี่ยน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยจะได้รับเงินก้อนโตแล้วก็ที่สำคัญคือได้แบบไม่หวัดไม่ไหวด้วย
เอ้ย
น่าจะมาจากงานที่น้องเขาทำแล้วอาจจะได้รับผลตอบรับ feedback ที่ดีหรือว่าธุรกิจที่ลงทุนไปคนรู้จักเยอะมาอุดหนุนเยอะรายได้ปันผลในช่วงปลายปีก็จะได้เยอะด้วย
แต่ชอบนะเวลาเขาไปเล่นอะไรมาแฟนคลับเขาก็ไปออ ที่พักที่คอนโดเขาอะ ลงมา ชอบอะ
คือเขาเรียกด้วยความชื่นชมเหรอ
ใช่ชอบเรา
ไม่รู้นะเขาบอกมาว่า4ราศีไม่รู้ว่าจะเลือกตรงหรือเปล่า
ถูก
ปิงปองจะตอบว่าราศี
น้องซีค่ะ
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ก็อย่างที่เราเห็นเลยเพราะแบบคนดูแบบพรหมลิขิตเยอะมากแล้วเขาก็สดใสกันมากๆไม่ใช่แค่ซีนนะไม่ถึงทั้งทีมนักแสดงเลยอ่ะมันคงจะเป็นผลจากการผลิดอกออกผลที่เมื่อกี้คุยกันบอกว่าเฮ้ยถ่ายกี่ปีเขาบอกอยู่กันสมกัน2 ปี
นะ
ถ้าเขาเหน็ดเหนื่อยเขาตั้งใจทำงานอย่างมีคุณภาพ ที่ไม่เหมือนเราที่ทำไปสวยๆอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเขาควรจะได้โบนัสที่ดีมากๆ
ไม่ใช่เราน่าจะเป็นเขา
มาที่รอนค่ะแล้วรอนตอบว่าราศี
ราศีกุม
ครับ
ทำไมต้องกุม
ผมฟังจากพี่เชาๆด้วยครับคือมีผมอะอยู่ในเขาเรียกว่า
ในสี่ราศีนั้น
ในสี่ราศีที่ดีครับแล้วก็หลังจากที่ละครพรหมลิขิตมันออนไปใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆเข้ามา ใช่อาจจะมีงานใหญ่อะไรบางอย่างหรือว่ามีแบบอะไรที่เป็นก้อนโตโบนัสเนี่ยมาถึงตัวเอง
เริ่มมายังมันเริ่มมายัง
มีครับมี
มันเริ่มมาแล้วด้วย
ใช่ครับ
มันเริ่มบอกว่าพี่รอนมาออกงานนี้หน่อยพี่รอนมาอะไรอย่างงี้
รับงานร้องเพลงอยู่ไหมคะ
รับนะครับทุกคนครับรับนะครับ
คุณยังร้องเพลงอยู่
แต่ว่าไม่ค่อยมีซิงเกิลครับส่วนใหญ่จะเป็นออกตามอีเวนต์หรือว่ามีเป็นละครเวทีที่เป็นแบบร้องได้เต้นได้แสดงได้อะไร
ทำเพลงนึงเลยโดนไม่โดนไม่รู้แต่มันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดเลยนะคือตอนนี้
แต่มีคนถามมาเยอะหลัง
ลองทำนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เหรอยังไง เฮ้ย
อ้าว
แล้ว
เขาไม่ได้
ไอ้นั่นก็ร้องเพราะ
ตอนแรกจะมีคนจ้าง
ร้องเพลงเพราะมากนะ
เพลงเขามีอะไรนะกากางอะร้องไงนะ
เพลงใหม่เขาว่าเพราะมาก
ลองสักท่อนหนึ่ง ป่านนี้แม่บ้านจะทำอะไรอยู่นะ
จียอนค่ะจียอนตอบว่าราศี
ตุลทำไมต้องตุล
ก็คือจริงๆอ่ะปีนี้หนูได้โอกาสที่จะแบบได้ร่วมงานกับ partner ดีๆอะค่ะแล้วก็แบบหนูเริ่มแบบ ขายโปรไบโอติกหมอลักษณ์บอกว่าหลังจากวันที่ 9 มกราก็จะเห็นผลก็เลยแบบเฮ้ยอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า
แล้วที่บอกว่าได้ทำงานใหม่ๆเป็นเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องวงการบันเทิง
เรื่องธุรกิจค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วน้องซินตอบว่าราศี
สิงห์ทำไมต้องสิงห์
อยากได้ คือเหมือนแบบว่าตั้งแต่พรหมลิขิต on ไปกระแสมันดีมากแล้วก็เริ่มมีงานต่างๆเข้ามาเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงสิ้นปีแล้วละครเราเพิ่งจบพอดีแล้วก็จะมีอาจจะมีงานดีๆงานใหม่ๆเข้ามา
อะไรอาจารย์
หนูกินข้าวไหมลูก
หนูกินหนูออกกำลังกาย
ข้อมือเท่านี้
ไอ้บ้าวัดตัวเองใหญ่เลยโอ้โห ไม่รอบเลยเนี่ย
กำไรมันแน่นจนเป็นรอยเลย แล้วอ่ะนั่งดูอยู่ว่า อยากเล็กเหมือนเขาบ้างเหมือนกัน
มาถึงเพชรค่ะแล้วเพชรตอบว่าราศี
ราศีมีนทำไมต้องมีน
อยากได้โบนัส ปีหน้าอยากได้โบนัสเพราะว่า คือแบบไม่ค่อยแบบ
ไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นโชคอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยมีเป็นโชคไม่ค่อยมีเป็นลาภแบบดีๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบปีนี้ขยันมากขึ้นอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่าต้องขยันมากๆถึงจะได้โบนัสอะไรเงี้ย
อ่ะแอร์จ้าแอร์ตอบว่าราศีขออนุญาต
ราศีพฤษภ ทำไมต้องพฤษภ
คือแอร์จะบอกว่าด้วยละครใช่ไหมพรหมลิขิตแอร์จะบอกว่าละครปังมากอยู่แล้วแล้วราศีมันเลือกไม่ได้ คนเล่นในละครเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นแบบว่าลาหงลาหูดาวย้ายเขาเลือกไม่ได้ว่าใครจะปังใครจะได้โบนัสมันได้ทั้งเรื่องเพราะฉะนั้นขออนุญาตฉีกเพราะว่าไม่มีใครตอบแอร์เลยก็เลยขออนุญาตตอบไปเพราะว่าแอร์จะบอกว่าตั้งแต่มีลูกมารู้สึกว่าโชคดีมากยิ่งขึ้น ไม่รู้เป็นเพราะ
นี่จะขายอะไรปะเนี่ย
ยัง ก็คือตั้งแต่มีลูกก็คือจะโทรมอะไรเงี้ยพักผ่อนไม่เพียงพอ
แล้วไปค้นพบอะไร
พอดีว่าแอร์ได้ไปเจอ ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆเข้ามาเนาะ
ใช่
อวยพรตัวเอง
อวยพรตัวเองด้วยแล้วก็ตั้งแต่มีลูกเนี่ยแอร์ว่าแบบงาน brand ambassador งานพรีเซนเตอร์เข้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภาวนาขอให้เข้าได้อีกนะคะ
เด็กๆเนี่ยเวลาสมัยพี่ ยังไม่มีลูกนะแล้วผู้ใหญ่เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีลูกนะลูกเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ย
โชคดี
โชคดีแล้วก็คุณอะไรที่ไม่เคยมีมันจะมีมาเลยจริงๆแล้วเขาทำให้คุณขยันขึ้นเพื่อเด็กคนหนึ่งคุณจะมีพละกำลังในการต่อสู้แล้วคุณจะทำเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวมันดีมันก็เลยเติบโต จากที่เรามีแค่บ้านหลังเล็กแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่มีรถมีอะไรอย่างนี้เลย
กุศโลบาย
กุศโลบาย
จอจอจุ๊บจิ๊บ
ครับผม
ว่าราศี
กรกฎครับ
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
หนูเล็กก็เมื่อกี้เห็นว่าอาจารย์ลักษณ์บอกว่ากรกฎดีมาก
ค่ะ
ดีทุกช่องประตูที่แบบว่าควรจะดีเลยและโบนัสของเขานะเขา ผมมองว่าเขาอยากจะมีลูกคนที่สอง แต่พยายามอยู่แล้วเขาก็พยายามทำธุรกิจนู่นนี่ธุรกิจอะเขาดีอยู่แล้วเชื่อกายกรรม
ยายภาพยายภาพ
เชื่อกายภาพเขาก็ขายดีแล้วก็ทำธุรกิจครีมก็ดีคือทุกอย่างดีหมดแล้วแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแม่บ้านเป็นว่าเล่น ก็อยากให้เขาได้โบนัส
เรื่องแม่บ้านเป็นเกี่ยวกับผัว
เนี่ยโอ้โหวันๆ
จำได้ไง
ดูกล้องวงจรปิดแล้วผัวหายไปไหน กล้องสองกล้องสามแล้วกดตลอดเลย
มันเข้าไปในห้องข้างหลังเปล่าวะ
นั่นไงก็เลยต้องเปลี่ยนแม่บ้านไป
ไม่ได้อะไรหรอก
รู้เยอะ
เก่งค่ะเก่งตอบว่าราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
น้องเขาพูดขึ้นมาพอดีว่าเขาจะได้โบนัสได้
เหมือนตัว
เจ้าตัวเขาบอกเองเนาะ
เขาพูดขึ้นมาก่อนเราก็เลยเอ้ยงั้นตามดีกว่า
หนูได้ตอบว่า
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ตอบตัวเองเพราะว่า หนูรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยมันมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาที่ผู้ใหญ่เขาแบบเหมือน อยากจะพาเอ็นดูหนูแล้วก็พาหนูไปร่วมอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าหุยหนูได้โบนัสตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะถ้าหนูทำได้นะถ้าหนูขยันแล้วก็หนูช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยหนูว่าได้แต่พอจุ๊บจิ๊บบอกว่าจะมีลูกเอ้ยอาจจะเป็นเพราะลูกก็ได้เพราะว่า
อยากมีคนที่สอง
ใช่ค่ะเรากำลังแบบเหมือนพยายามมีแต่มันยังไม่มาเพราะว่าสเปิร์มไม่แข็งแรง
แต่แม่บ้านพี่ท้องแล้วนะ
สเปิร์ม
เขาก็มีผัวเขาไงแม่บ้านอ่ะใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาลาไปหาผัวเขาทุกเสาร์อาทิตย์
แล้วใครไปส่ง
ไอ้อ้วน
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ได้โบนัสก้อนโตคือราศี มีคนตอบผิด ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ได้โบนัสก้อนโตคือราศี มีคนตอบผิด ราศี ธนูครับ และ ราศี มีนครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ได้โบนัสก้อนโตได้แก่ราศีธนูและราศีมีนบรรดาเจ้านายทั้งหลาย ที่รับชมศึก12ราศีต้องรีบตรวจดวงชะตา ลูกน้องคนไหนเกิดราศีธนูราศีมีนจัดให้จัดให้ผมจะได้ทายแม่น <laughs> เพราะราศีธนูเนี่ยมันเป็นราศีที่มีพลังแรงขับเคลื่อนในการทำงานทุ่มเทสุดกำลังเพราะฉะนั้นควรจะได้สิ่งตอบแทนราศีมีนก็เช่นเดียวกันอุตส่าห์ทำงานจนไม่มีคู่เลยลุยกับการงานทั้งกลางวันทั้งคืนเพราะนั้นต้องให้แล้วล่ะต้องให้ดวงมันชัดเจนแล้วถ้าใครเป็นเจ้านายให้โบนัสก้อนโตใน2ราศีนี้นะมันจะหนุนนำส่งเสริมให้คุณรวยยิ่งขึ้นฟันธง เอาละครับขอให้คุณที่เกิดธนูมีนและราศีอื่น จงได้รับโบนัสกันทั่วหน้าด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ได้โบนัสก้อนโตได้แก่ราศีธนูและราศีมีนฟันธงครับ
คุณได้เลย
เพราะอะไรคุณตอบถูกคนเดียว
ตอบถูกคนเดียวคุณได้โบนัสเลยคนเดียว10,000ครับโอ้โห นี่ทันตาเห็นเลยของพี่เพชรก็คือละคร
ครับ
ละครจบลง
ครับ
งานมันเริ่มเข้ามาแบบคุณเห็นได้ชัดเลยไหม
เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ภาวนาขอให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ไม่แน่นะไม่แน่นะอะไรมันก็ไม่แน่นะ
ครับผมฉีกแนวเลยรับหมดเลยครับกระตุงเกษตรกรพวก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไปทางเกษตรกร
ใช่ครับ
จริงๆจะบอกว่า product แถบนั้นอะ
เยอะมาก
ไม่รู้ว่าจะเอาดารามาคนก็ไม่เชื่อไงว่าดาราใช้จริงแต่นี่เลย
เกษตรจริงไง
ใช่เป็นเกษตรกรจริง
อยากจะย้ายตัวไปทำสวนทำอะไรแต่จริงจังยัง
ยังไม่รีบ
ก็คือทำงานด้านนี้ทำสวนเป็น hobby เป็นงานอดิเรกมีความสุขสองสิ่ง
ใช่ครับ
ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็อาจจะเป็นอนาคตได้
ใช่
นะ
เก่งตั้งแต่ตอนที่ประกวดเนี่ย The Voice เนี่ยจึงถึงทุกวันนี้กี่ปีละ
ปีนี้เข้าปีที่11ครับ
ไอ้ถือว่าเก่งเป็นที่หนึ่งนะสำหรับการเป็นนักร้องและวัฒนธรรมไทย
เขาไม่มีใครเหมือนฉะนั้นเวลาเราจะเลือกคนหนึ่งคนอ่ะมันก็เลยมาคนเดียวเลย
ที่เดียวเลย
ที่เดียวเลย
นี่แล้วแบบจะบอกว่าเขาแค่เอื้อนอะนิดนึงนะมันขนลุกขนพองไปหมดแต่เอื้อนให้ดูหน่อยได้ไหมไทยๆอย่างเงี้ย
ศึก12ราศี
จะบอกว่าไปวัดเอาขลุ่ยไปด้วย
ไปวัดเอาขลุ่ยไปทำไมฮะ
ผมชอบไปบรรเลงเพลงจากไม้ที่เขาจากป่าไปใช้ชีวิตในเมืองใช่แล้วกลับมาบรรเลงเพลงชีวิตให้เขาอะไร
มีแนวคิด
แนวคิดอะไรของเขาผม
สมมติว่าวุฒิว่าคุณไปที่วัดแล้วคุณอยากเป่าก็ถ้าเราเทียบแล้วถวาย
ให้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทวดา
แล้วเราเลือกจุดยังไงจุดที่มีผู้คนหรือว่าปีกวิเวกหน่อย
แล้วแต่โอกาสครับแล้วแต่โอกาส
บางครั้งก็ไปร่วมงาน
ถวายเทวดา
ใช่ครับ
เก่ง
อยากฟัง
อะไรคุยมาเปล่า นางรำพร้อมแล้ว
โอเค
เอาคุยมาเดี๋ยวให้เก่งโชว์คุยหน่อยครับ
ครับผม
ป้า
ไม่ได้โชว์อย่างนี้ไม่ได้โชว์อย่างนั้น
อันนี้คุยพิเศษไง
นางรำพร้อมแล้วนะเร็ว
ขลุ่ยนี้เป็นขลุ่ยที่ถูกทำขึ้นตอน The Voice ครับ
คุณใช้มาเรื่อยๆ
ใช้มาเรื่อยๆครับ
ขลุ่ยประจำตัวของอาจารย์เก่ง
ครับผม
เชิญครับอาจารย์ครับ
เฮ้ยเป็นไงดูเร็วนี่ขังข่าวโอ้โหขังข่าวตัวเบลอเลยขังข่าวแม่ไก่แม่ไก่แม่ไก่โอ้โห
ทัว จริงๆเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะขลุ่ยอาจจะถูกลืมไปเหมือนกันแต่จริงๆเป็นแบบว่าดนตรีไทยที่เรียบง่ายและไพเราะจับใจจริง
ราคาถูกใช่ไปไหนก็ได้อ่ะมาทั้งสองหนุ่มนะครับเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะครับผม AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงมังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยนะครับ
ลองใช้ดูนะคะเปิดดวงให้ปังรับโบนัสจุกๆเลยค่ะ
อ้าว
และข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกหนึ่งคนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับธงเลยรับโบนัสไปเลย และเงินขวัญถุงวันนี้นะคะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย มากับดวง แล้วเป็นไงอาจารย์ลักษณ์บอกอยู่แล้วว่าจะได้โบนัสเพราะนั้นรับไปเลยนะคะเพชรคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ดวงปังสุดๆไปเลย
นี่รับไป10,000
ขอบคุณนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรูปโปรสวยๆนะคะ จากบอลลูนอาร์ตค่ะ
ครับ
และที่สำคัญคือผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ท่าน 12 ราศีค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ บอลลูนอาร์ตนี่อยู่กับเราทุกปีเลยนะ
ใช่น่ารักมากค่ะ นี่ใครอยากจัดงานอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ และพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
Merry Christmas
โพลิพัทจัดให้